หนึ่งหัวใจ
ชุดน้องย่าเหมาะกับใส่สงกรานต์มาก
พอได้ไหม
วันนี้มาในธีมสงกรานต์แล้วก็มีผู้ชายพาไปเด็ดดอกไม้จากต้นแล้วก็เอาเสียบหูให้ด้วย
ต้นนะบ้า
ว้าว
โอ้ยสวยหรอกค่ะขอบคุณค่ะ
แชร์แชร์ให้หน่อย แชร์เยอะๆนะ จะได้มีคนดูเยอะๆ
ครับ
แชร์เลยครับแชร์เลย
อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวดูสีมือนี่เด้อทุกคนเบิ่งข้างหลังแบบอลังการงานสร้างมากเลย เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งก่อนก่อนอื่นเลยเขาต้องแบบว่า มีสงกรานต์แล้วก็ต้องมีแป้งเนาะเขาทาแป้งก่อนเลย
อ๋อทาแป้งโชว์
ปะแป้งก่อน
แมน
เลย
เอาทาแป้งก่อนเดี๋ยวผสมแป้งก่อน
ผมมีวันตั้งกันนี่แหละใช่นี่
ฮะ
พี่ย่าไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนคะ
ไม่ได้ไปเล่นเลยค่ะ น่าจะอยู่บ้านค่ะ แบบ เหมือนกลายเป็นคนไม่ค่อยเข้าใจทุกคนทุกคนเคยเห็นแบบนี้ปะ
เข้ากับบรรยากาศสุดๆดูกัน
เอาแป้งผสมน้ำมันสิแหม่ <laughs> มันก็ว่าเป็นวะ
ไปอีกนับอีก
ต้องใส่น้ำอีกนิดนึง
เออ
ใส่น้ำอีกนิดนึง
ไปอีกอีกกัน
ทุกคนเคยเล่นอันนี้วะ
นี่ ใส่น้ำอีกก่อน
นี่ได้แล้วได้แล้ว นี่ได้แล้ว
เออเบิ้ง
อ่ะวันนี้วันสงกรานต์นะคะ ทุกคนธีมสงกรานต์เด้อเราต้องทาแป้งก่อนผู้บ่าวผู้สาวก็ต้องทาแป้งให้กันเด้อเขาว่าเด้อผู้บ่าวผู้สาวก็ต้องทาแป้งให้กัน ถ้าได้เบิ่งก่อน
โอ้ยมดขึ้นจอแล้วเนี่ย มดขึ้นจอ
มึงหันหน้าไปหาเขาเจ้าเขาเจ้าก็เห็นหนึ่งสองสาม
ฉันไม่อยู่มาจดฉันเลยนะ
ทาแบบแบบอุ้ย อุ้ยบรรยากาศแบบนานมาแล้วอ่ะที่แบบว่าทาแป้งผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก่อนคือ <laughs> ไปเล่นสงกรานต์เห็นผู้ชาย
เก็บผงเก็บผงเก็บผง
ผู้ชายรอๆสิแบบกับไปไปป้าแป้งผู้บ่าวสิแหมทุกคนเคยเป็นบอเคยเป็นบอ
เคยเป็นเป็นทุกคนน่ะ
เออ
ชอบเนี่ยอ้ายเขินดูเขินเลย พี่อะเขินไม่ใช่เขาเขิน
ตัดใจ
ไม่ไม่มันเหมือนแต่ก่อนนะที่แบบว่าอุ้ยไม่ได้ปะแป้งใครนานแล้วอ่ะ
ใช
เออ
แล้วมันเหมือน
่
ใช่
แบบนึกนึกถึงสมัยก่อนอ่ะ
moment นี้มันกำลังจะกลับมา
เออโมเมนต์นี้กำลังจะกลับมานะทุกคน
โอ้ยแล้วทำไมต้องเขินกันด้วยอ่ะ
เขาว่ามันเขินเขาได้นี่
ครับ
เอามันก็เขินเขาเอา
ไอ้นี่เขินจริงนะเนี่ย
อ่า
เออนี่เขินจริงนะนี่เขินจริงนะ
เขินจริง
ไม่คือมันนานมาแล้ว ไม่ได้ทาแป้งสงกรานต์
เออได้
แล้วสมัยตะกี้มันเป็นแบบวัยรุ่นแบบแบบ
อืมแมนป้าแป้ง
มันจะเป็นวัยรุ่นที่ต้องแบบเทศกาลอะสงกรานต์ปะแป้งนึกออกมาทุกคน
ให้อาโลทาแป้งให้ย่าบ้างเขาบอก
ครับกำลังเลย เบิ่งเบิ่ง เออ
ปะแป้งแบบสุภาพนะทุกคนวัยรุ่นต้องปะแป้งแบบ
เหมือนเขา in love กันเนาะ
เขาบอกขายของยังไงเหมือนมาจีบกัน
สุภาพ
เออแต่เหมือนเขามาจีบกัน
เออ
เฮ็ดแบบเขาเฮ็ดแหม
เอากลับหัวใจเลย
วี
เออ
มันเป็นหัวใจอยู่เตะทุกคน
เนี่ยคนรักกันเขาต้องปะแป้งกันอย่างเงี้ยเนาะ
หัวใจก็มา
เปล่าไม่ได้
เดี๋ยวนี้เขาสีแต้ม
นี่เขาบอกว่าสามจุดบน